สวัสดีครับพ้อกับคนพันเลาะครับ กับบรรยากาศเช้าวันพระครับ กับบุญเดือน 10 บ่ บุญเดือน 10 แล้วเนาะ แม่นบ่ บุญเดือน 10
เดือน 10 มื้อนี้เฮาสิไปวัด
เฮาไปวัดกัน
อุปกรณ์เฮา มันเพิ่นว่ากองข้าวน้อย มันบ่กองข้าวน้อยเด้อพี่น้อง เพิ่นข้างหน้าอีก
ห่อบักใหญ่
ห่อใหญ่เลยมื้อนี้เฮา
กับบรรยากาศเช้าวันพระครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศอยู่วัด
เราจะออกไปวัดเนาะ แต่ว่าจะบ่เห็นอันนี้เนาะ เพราะว่าเฮามาสายเนาะ
ครับผม กับบรรยากาศเช้าวันพระครับ อุ้ย คนหลายครับ รถเต็มวัดเลยครับมานะ เอาละครับ บรรยากาศ เฒ่าผู้โถเพิ่นก็ทยอยมาวัดกันครับ เป็นศาลาเลยครับ วันนี้ศาลาใหญ่เขาเต็มเลย เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศด้านบนศาลาครับ เพิ่นก็มาแบ่งพาข้าวพาหวานครับ นะครับ สาวงาม สาวงามวัดบึงเฮา โอ้ เต็มเลยครับ มีหม่องนั่งบ่เนาะ เดี๋ยวไปหาหม่องนั่งกันครับ
พอวิเชียร ที่บ้านพระเจ้าอยู่ 100 บาท พอ 20 บาท
เต็มแล้ว
แม่ป้าเปีย ร่วมบริจาคสังกะสีพระพุทธรูปน้อยอีก 100 บาท
สำหรับผู้ทันได้ใส่บาตรเนาะครับ เพิ่นก็มาใส่อยู่วัดครับ
แม่
เพิ่นก็ให้ใส่อยู่วัดได้ ที่ทันได้ใส่บาตรตอนพระเพิ่นบิณฑบาตตอนเช้า ครับ หลังจากเสร็จพิธีอยู่ด้านบนศาลาครับ เดี๋ยวเราจะไปยายห่อข้าวตามประเพณีเขาครับ พ่อออกแม่ออกเพิ่นก็ทยอยลงไป เอาวัดนี้มา
มันบ่พอดอก เจ้าต้องเอาถุงตัวนี้ห่อ
เออ <laughs> สิ่งที่บ่เห็นครับ ครับผม หลังจากเขาเสร็จพิธีทั้งศาลาครับ เขาก็เอาของที่เตรียมไว้นั่นมา ยายให้ญาติพี่น้องบรรพบุรุษเขาครับ เดี๋ยวเพิ่นจัดการครับ แนวนี้เพิ่นถนัดของผมครับ เป็นบรรยากาศครับ ของญาติพี่น้องแต่ละคน ครับ บรรยากาศฝนตกเพิ่งเสร็จครับ จะแฉะนิดนึงมันนะ เพิ่นจะจัดแจงกับข้าวที่เตรียมมาเนาะ มีปิ้งปลาตาม
แล้วก็ปิ้งกบพี่น้อง
ปิ้งปลา ปิ้งกบ
มื้อนี้อาหารหลายอยู่ ต้มไก่
นี่สาดที่รถนี่ว่าติ น่าจะสาดหาอยู่ นี่เอาสาดมาปูก่อน เอานั่นกินก่อน นั่นกินกระบอกนั่นน่ะ กระบอกน้ำนั่นเอาที่กินก่อนนั่น แล้วอันนั้นเก็บแล้ว เอาสาดก่อน เดี๋ยวเก็บตัวนี้ออก
ครับ เพิ่นก็จะเตรียมของครับ กับประเพณีบุญข้าวสากครับบุญเดือน10เฮา
เดี๋ยวที่ก่อนไปเก็บขยะ
เราก็ได้เตรียมข้าวปลาอาหารมาเนาะ
เดี๋ยวมาใช่เขาเจอใส่ตรงยางดอก ปูสาดออก ดึงไปหานั่นเองก็ได้ไปเดี๋ยวไป นั่นแหละ ทางนี้คือท่านได้ใหญ่ไว้ใส่ท่านเนี่ย
อันนี้เริ่มใหญ่แล้วครับ บรรยากาศ กับบุญ เดือน10ปีนี้นะบุญข้าวสาก ต่างคนต่างจัด ปลาอาหารมาถวายญาติพี่น้องครับที่ล่วงลับไปแล้ว ก็ทำตามประเพณีครับ
ฝนตก2-3 มื้อเนาะ ใครเน่ได้มามื้อนี้มันยังเห็นแดดอยู่
คันแม่นมือเพิ่น
มันมือยายตกนี่นะ
ไปตลาดเพิ่นก็ยังนั่นไหม ก็ยังว่าแต่คนได้ไปนะลูก
แม่นตลาดกับจนว่าลิ้นมาคาวันมอคนที่ไปตลาดเพิ่นก็ห้วยคนก็ซื้อของหน่วยกั้นใจอู้
นี่ยายนี่เขานั่นเดี๋ยวมาตั้งไว้ เนี่ยมันก็เห็นไหม แต่กระป๋อง ใจมันจะเกิดขึ้นมา ใส่เนาะ
โอ้ยคุณท่านได้มี ตัวเลยตัวนะ
ได้เป็นกำลัง
กุ้งโอ้ ตำบักขามโบราณนี่จะได้ป้าจะจัดมานะ
ตำบักน้ำไหน
บ่มีแบบ มันบ่มีแบบว่าบ่มีโบราณเด้มีแต่โบราณเลย โอ้ย
ผู้ใดนะ
ว่าบัง แฮง โอ้อันนั้นกระติบข่าวเราดังแฮงนะติบข่าวอ่ะอันนี้เนื้อ
มันบ่เป็นการ
เอามาหน่อย
ของป้าเจ้าอันนี้
อันนี้ลงใส่ในข้าวว่า
หัวกุ้ง แกะแน่นอน
โอ้
ทุกอย่าง
ใส่แล้วให้ยายกินแกะ เอาใส่ในกล่องเดียว
วันนี้มุเจ้าพักกันนั่นข่อยว่าได้ยาสูบเนี่ย
น้ำ
นี่เพิ่นห้องเนี่ยเพราะว่าเนี่ย
เอายา ยา
ซื้อคือกัน
ยา
โอได้มีแล้วมีอันเนี้ยแต่ว่าอันยาสูบพิเศษเขาเนี่ยเอง
โอ้ยาสูบพิเศษ
อันพิเศษเลยลูก
โอ้พิเศษนี่แกะ
อันพิเศษ มันมีพิเศษด้วย คนเอ้ยอีแม่ได้ก๊อบแก๊บมาให้อยู่
มีผู้ใดถือมีดมาบ่
ฮะมีดบ่ได้เอามาเลย
เออเดี๋ยวเพิ่น ตัดกินเองเลยนะ
ไม่สนิทเลย เอา ง้ออีกยายตัว บักสีดาบักสีดาเห็นเลยยายเก่งให้ยายเก่งเห็น
แดงใส่ ยางอยู่แล้ว
ระวังย่ายางดุ
ไม่ติดไฟมีอยู่นี่อยู่
แม่น ผู้ใดละมึนเก่งมันยังเป็นแต่ย่างอยู่เด้
<laughs>
เอ้ยเขาบ่มีตุ่มเขาก็กินอันนี้เป็น
มีได้หลายส้มปลาส้มหัวกูน่ะ
แก้มเรา
เอาโอ้ย
เอามาอันนี้
นี่พอจะซ่าออก ซ่าออกจากถุงเนี่ย เอาอะไรที่มันเป็นตาซ่า
เกี่ยวอะไรเขาเลย อ๋อ
เอาสองคน
เราบอกเขาปลาเขาปุ้นนั่นเดียวเขาปุ้นเมื่อกี้
แล้วกินหมกไหม้หมกตัว
โอ้ยน้ำน้ำน้ำ เอาบ่มีหลอดยกดำเอาเด้อ เบิดแล้วบอกของให้ใช้เสื้อ เขียนสุดตอนเก่านี่ละ
เอามันเขียนอยู่นี่
เขียนนี่เนาะ
มันสิลุกไง
ดู บ่เห็นหงกินเผามามา
สวยหน่อย
กินหมากไหม้อย่างแรกก็สูบยาเด้อเที่ยวมา มีไผ่เรียบร้อย ขนมมก ปูวัด ฝีมือปูวัด หมองอื่นจะไปซื้อ
แล้วมาตำกับ ผักหากับตำบักหุ่งนี่แล้วมา
ขนมกินแล้วก็
เพราะว่ามันบ่อันนี้ เพราะว่ามันเป็น ไป
หน้ากับ
โอ้ยก็สิอยากกินข้าวต้มอันนี้แห้งเท
อันนี้นะ
ตบสองสามเทื่อแล้ว กำลังแกะให้อยู่อย่าสุภาพใจฮ้อน ลูกก็ท่านบ่จูด
เออนี่ละให้เลย
เอ้า
พลาสติกกระด้างกระใส่
ผู้ใดตำหุ่งโดยเฉพาะตำกุ้งเต้นผู้ใดก็ตำมาแซ่บๆ
นั่นเด้หยิบไปใส่ให้พยาบาลนั่นแน่
เต็ม
โอ้ยพังหมดแล้ว
หยิบไปใส่
ปวดหลัง
หยิบไปให้พ่อใหญ่กินน้ำแน่
ยืนตั้ง โอ้ยไฟอะไร มันล้มเนี่ยมันสิจุดติด
เนี่ย
มันปิวใช่ไหม
เจ้าก็สิใส่เฮ็ดจังซั่น
น่า
ที่ปวดเอาเนี่ยมันบ่เห็นนะ
อัน ลาวบ่อยู่แม่
เอา
เพิ่นไปทางอื่นเพิ่นไปอั่นทางพุ่นน่ะบัวขาวเพิ่นมีหม้องขายอยู่บัวขาวเพิ่นบ่ได้อยู่ทางเรา เออจังว่าเนี่ย
เออบ่จุดสองดอกป้องกันเนาะ
ข้อยก็เลยว่า
โอ้ยแต่นี่ดอกเดียวมันก็ยังบ่ทันได้ใหม่อยู่
แต่ว่าโทรถามแต่ว่า จังว่าเฮ็ดจั่งใด
จุดใส่เทียนแล้ว
อันนั้นไหม
โอ้ยฮ้อนมือ
บ่ มีหม้องเดียวนั่นล่ะที่เพิ่นเว้าน่ะเลาไปแต่โดนแล้วเลาบ่ทันได้อยู่บ้านเพราะข้อยบ่เห็น
อืม
เนี่ยผู้ชาย
เลาน่ะ
จุดง่ายว่านะบ่จุด
ฮะ วะ
อันนี้
มันคือบ่มีล่ะ
เฮ้ย
อ๋อบ่จุดติดนะ
ข้อยก็ซอกแซกถามหาคือกันทางนั้นน่ะ
มันเป็นหยังเลยมื้อนี้
เห็นบ่ล่ะข้อยก็ซอกแซกถามให้คือกันนั่นแหละน่ะ อืมเป็นลักษณะใดจั่งว่าอยู่เนาะ
เอาจูนมาทุกกอกนึงเนี่ยเอา
เออ
จูนมาทุกกอกนึงเอิ้นเพิ่น
คือ เป็นลักษณะใดวะ เออ อันเพิ่นอันน่ะสายัณห์คันว่าจั่งซี้
เอา
เทียน
ไอ้ยันข้อยถามเลาเจ้าก็สิเอาเงินไปหมุนอีกเจ้าก็บ่ เพิ่นบ่เฮ็ดแล้วเดะ นั่นล่ะเพิ่นบ่เฮ็ดแล้ว เลาบ่เฮ็ดแล้วเออ เลาบ่เฮ็ดโดนแล้วเมียเลานะ
ปัดไว้ปัดไว้พุ่นนะปัดไว้พุ่น
เออพอเราบ่สนใจคือเป็นเมีย เมียบ่เฮ็ดเราก็คือแล้วเลย
เก่งผู้สมนึก
เมียบ่เฮ็ดเราคือแล้ว เมียเราน่ะ ไปพาเพิ่นไปหลายเทื่อแล้วว่าเราจะเฮ็ดไปสองเที่ย เที่ยสามก็ไป
ญาติพี่น้องมารับเอาเด้อ ผู้คนประวัติ ผู้ใดก่อน ยายวัน
ผู้ใด แดงใด
นะครับ เอาเด้อ
ให้เป็นก้อนรถถอเก่าก็ได้
โอ้ย เพิ่นบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ พวกนั้นเพิ่นบ่เคยสนใจคนจักเทื่อ เพิ่นบ่เฮ็ดจักเทื่อ เออ เพิ่นบ่เคยสนใจจักเทื่อ
แก้ว
เพิ่นบ่เคยเฮ็ดเลย
ทุกอย่างหาทำ
เออ ลองไปถามเบิ่งดูค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นไม่ขี่มา
เราบ่เคยสูบยา แล้วแต่ต่อขอบยา
ผู้ใดก่อ แดง เจ้าหมายถึง บ่ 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 เราบ่ได้นั่นเด้ ลูกเราเด้
ไปไต่เอารถพวกเจ้า
นั่น
กินไหม เดี๋ยวงวดหน้าที่ซื้อกับไฟมากินไม่ให้น้ำดอก
นะครับ เขาก็จัดเตรียมพาอาหารผักอย่างที่จะให้เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะถวายให้ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วได้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลนะครับ ก็จะแตกต่างกันไปครับ ประเพณีแต่ละบ้านแต่ละหมู่บ้านก็จะต่างกัน
เพราะว่าลูกเราบ่ค่อยได้ปล่อย
ผู้เพิ่นจัดเตรียมแล้วเพิ่นก็นั่ง
เออ แม่มันต้องสองก้อนหมู ปฏิแล้วว่าเฮ็ดจั่งใด ข่อยจั่งสิไป เจ้าก็สิไปยากคือเก่าของเจ้า มันสิมีปัญหา
เอาเขามากิน เขามากิน ไม่ใช่เอ็ม เออ ทางนั้นเขาบ่เฮ็ด กับทางนี้เฮ็ดบักหลาย มากินนำกันโลด อุ้ย กินเอาโลด กินนี่มีผล
กินข้าวต้มนำกันนะ
เจ้าก็คือสิกินนำเพิ่นไว้ว่าแท้
เป็นหมู่กันตัวเนาะ
ไปญาติเพิ่นตัว เพิ่นมาบักหลายคนเนาะ
แต่เพิ่นเอากำไรแล้ว มันถูกกว่า
มาบักหลายเพิ่นก็สิบ่อิ่มตัว จะไปให้กินให้มันอิ่มก่อนจะ
ใช่ไหม กลัวหลายปานใดที่มาตรฐาน
เนี่ย พ่อเอาโทรศัพท์มาแล้วเด้อ โทรศัพท์มาวางไว้หมอน
ยายปุ๊กระวังเด้อ เพิ่นมื่นอยู่พุ้นน่ะ
ว่าจังใดก็มื่น
42,000 คันมัน
ผู้ใดมื่นน่ะ
ตก
ได้ยินแต่เสียงพัดลมแฮงๆ ไหม
หลังจากเฮาแล้วอยู่วัดแล้วเนาะครับ เฮาก็เก็บของออกจากวัดเพื่อบ่ให้เป็นภาระของพระเพิ่นนะครับ เฮาก็จะเอามายายให้ผีไฮ่ผีนากินต่อนะครับ นี่เฮาก็เตรียมข้าวปลาอาหารมา เพื่อไหว้เจ้าที่เจ้าทาน ผีไฮ่ผีนาผู้เพิ่นปกปักรักษาอยู่นี่เนาะครับ นี่เฮาก็ได้มายายอยู่นาต่อ ครับ อาหารการกิน เป็นบุญประเพณีที่ทำมาประจำครับ ปี นี่เฮาก็มีอาหารผลไม้ต่างๆ ครับ จัดอาหารให้ จุดธูปบอกเพิ่นนะ โอ้ ยังทันได้เบิดติ ปีนี้จัดให้ชุดใหญ่ครับ
ตอนไก่ ตอนไก่ อันนี้เป็น นะ นี่จ้ะ เป็นกุ้ง ก้อยกุ้ง
เป็นเครื่องอาหารคาวหวานครับ จากทำพิธีอยู่วัดเรียบร้อย เฮาก็เอามาให้ผีไฮ่ผีนาเฮาต่อ เป็นการสืบสานประเพณีบุญข้าวสาก บุญเดือน 10 เนาะครับ ทางอีสานเฮาจะเอิ้นว่าเป็นบุญข้าวสาก ก็บ่รู้ว่าประเพณีแต่ละท้องถิ่นเพิ่นเฮ็ดแตกต่างกันจั่งใด คอมเมนต์มาเด้อ ว่าทางบ้านของ FC เพิ่นเฮ็ดจั่งใด ส่วนทางบ้านผมเพิ่นก็จะเฮ็ดประมาณนี้แหละครับ ก็คอมเมนต์มาเบิ่งว่าประเพณีหยังแตกต่างกันจั่งใด จะได้แลกเปลี่ยนความรู้ แลกเปลี่ยนทัศนคติกันต่างๆ ครับ จุด ครับ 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 แค่นี้นะครับ ฝากไลค์ ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อ ครับ ประเพณีบุญเดือน 10 ครับ บุญข้าวสาก
ทางพี้ก็สิต่างทางลาวกับลาวเฮาเนาะ แต่ว่ามาอยู่ทางพี้ก็ชินทางพี้แล้วแหละพี่น้อง
บอกผีไฮ่ผีนาเพิ่นมารับเอา ครับผม แค่นี้ครับ ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อ